สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆคนไทยทุกท่านนะคะ วันนี้นะชแตมก็มาอัปเดตนะคะผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มเติมนะก็มาบอกเล่าเหตุการณ์นะที่เราจะต้องเอ่อรู้เอาไว้นะคะแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันรักสมัครสมานสามัคคีทำตามทางการที่แนะนำให้กับเรานะคะและวันนี้ก็มีคลัสเตอร์ใหญ่เกิดขึ้นที่โคราชเป็นจังหวัดของชแตมเองนะ แต่ว่าชแตมไม่ได้อยู่ใกล้สถานที่นั้นนะชแตมอยู่ที่บ้านสวน ห่างออกมาแล้วบ้านสวนชแตมก็ในอำเภอที่แตมอยู่ยังไม่ได้มีใครติดเชื้อนะคะอ่ะมาฟัง ข้อมูลดีๆนะ จาก ข่าวนะของ เอ่อเรื่องเล่าเช้านี้นะกับคุณไก่นะคะฟังกันเลยค่ะ
ทีนี้ต้องยอมรับเมื่อวานนี้เนี่ย ที่โคราชจะถูกพูดถึงมาก จะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อีกคลัสเตอร์หนึ่งร้านเนื้อย่างน้ำหวานนะฮะพี่หมวย
ใช่ค่ะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อของโคราชเมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่มมาอีก เก้า คน แล้วก็พบว่ามีไทม์ไลน์ไปฉลองปาร์ตี้วันเกิดที่พูลวิลล่าที่ปากช่องที่ทำให้เกิดคลัสเตอร์ปากช่องขึ้นมานะคะ แล้ว ห้า เมษายนค่ะ หนึ่งทุ่ม ผู้ติดเชื้อรายนี้ก็เดินทางมาที่ร้านน้ำหวานบุฟเฟ่หมูกระทะ แล้วสภาพบรรยากาศในร้านก็คือค่อนข้างแออัด พนักงานไม่สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ให้ลูกค้าตักอาหารเอง หลังจากนั้นพบว่าตัวเองติดเชื้อ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยนำทั้งเจ้าของร้านนำพนักงานเนี่ยไปตรวจหาเชื้อ ตรวจทั้งหมด สิบเจ็ด คนไปเจอ สิบสี่ คนนะคะ รวมทั้งเจ้าของร้านก็ติดเชื้อด้วย ที่น่าเป็นห่วงก็คือมีลูกค้าหมุนเวียนเข้ามาที่ร้านแห่งนี้ค่ะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน แล้วร้านนี้ก็อยู่ใกล้กับหอพักนักศึกษา สามมหาวิทยาลัยด้วยกัน มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล มีวัยรุ่น มีคนวัยทำงานมาที่ร้านนี้เยอะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทางสสจ.จังหวัดก็แจ้งให้ผู้ที่ไปหมูกระทะในวันที่ ห้าถึงเก้า เมษายน ไปตรวจหาเชื้อโดยด่วนเลยนะคะ น้ำหวานเนื้อย่างเกาหลีค่ะ
ชื่อร้านเนี่ยเป็นเนื้อย่างเกาหลีแต่สภาพร้านจริงๆอ่ะมันก็คือหมูกระทะดีๆนั่นเองเนี่ยฮะคุณผู้ชมแล้วกินกันในลักษณะแบบนี้กลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่คือพนักงานสิบสามคนนะคุณผู้ชมฮะคิดดูนะฮะที่ใกล้ชิดในล็อตแรกที่ไปตรวจอ่ะ
ค่ะ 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 อืม
แล้วติดทั้งหมดเลยแต่พนักงานอีกล็อตนึงยังไม่ติดอ่ะ
ค่ะ
แสดงว่าโอ้โหมันติดง่ายมากเลย
อืม
สิบสามคนเลยนะฮะพนักงานที่มีความเสี่ยงสูงและรีบไปตรวจติดหมดเลย
ค่ะ
เนี่ยน่าตกใจแล้วก็ต้องเฝ้าระวังกันทีนี้กรุงเทพมหานครหน่อยฮะตัวเลขล่าสุดมาแล้วโพสต์เมื่อวานนี้นะครับตอนห้าโมงเย็นหนึ่งร้อยแปดสิบคนครับคุณผู้ชมจากการตรวจเชิงรุกนะครับรวมทั้งสิ้นตอนนี้เนี่ยสำหรับผู้ติดเชื้อระลอกใหม่ในกรุงเทพ แปดร้อยสามสิบเก้า ราย จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยยังไม่ถึงพันนะฮะสำหรับการติดเชื้อในระลอกใหม่ทั้งหมดเนี่ยแทบทั้งหมดเลยคือคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงแต่ที่เชียงใหม่สิครับเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นมาอีกสองร้อยหกสิบคนทำให้ยอดสะสมเนี่ย ทะลุไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายแล้วแต่ยังคงยืนยันว่าเตียงสนามยังพร้อมและก็รองรับผู้ป่วยได้ครบนะฮะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งครับอย่างที่บอกว่าก็ต้องมีการจับตาเพราะตัวเลขสูงกว่าหนึ่งร้อยเมื่อวานเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรายแยกให้ดูเป็นรายอำเภอตัวเลขสะสมเนี่ยสามร้อยสามสิบสี่ ทีนี้ขอพูดนิดนึงแล้วกันของประจวบเนี่ยคนพูดถึงเยอะเลยรู้สึกจะเป็นชาร์ตของเขาคือชาร์ตของเขาเนี่ยเนี่ยพี่หมวย
อืม
ละเอียด
ค่ะ
คือวงให้ดูว่ามาจากตรงไหนยังไงครบทั้งสามร้อยสามสิบสี่รายเลยคนก็ชื่นชมนะฮะอันนี้มันจะเป็นการออกแบบของแต่ละสำนักงานสาธารณสุขประจำจังหวัดนี่ออกแบบมาเป็นรูปนี้ก็จะได้เห็นว่าแต่ละคนเชื่อมโยงไปที่วงไหนและระบุแม้กระทั่งตัวเลขของผู้ป่วยอะฮะว่าผู้ป่วยหมายเลขเท่านี้เท่านี้เท่านี้อยู่วงนี้เห็นไหมฮะ แล้วกระจายไปกี่คนแล้วเกิดวงใหม่อะไรบ้างมันก็เกิดความชัดเจนในการรายงานผล ส่วนที่ชลบุรีครับตัวเลขก็ยังพุ่งไม่หยุดนะฮะ หกโมงหกโมงเช้าที่ผ่านมา หนึ่งร้อยหนึ่งรายอ่านี่อันนี้เป็นตัวเลขของเมื่อวานหรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะเมื่อวาน อ่าเดี๋ยวรอตัวเลขของวันนี้ว่าจะออกมาเท่าไหร่แต่ว่าชลบุรีเนี่ยตัวเลขเกินร้อยแทบทุกวันนะฮะหลังๆนะฮะ
ค่ะแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับร้านคลัสเตอร์ฟลินสโตนนะคะแล้วก็สถานบันเทิงอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นซีตัสพัทยาเฟรนโซนที่ระยองเดอะบ็อกซ์หกสิบเก้าพัทยาเดอะคลาสเก้าสิบเก้าท็อปวันรัชดาแล้วก็มีที่ Voice Bar ศรีราชาด้วย ส่วนที่กระบี่ค่ะก็วุ่นไม่แพ้กันนะคะโรงเรียนอนุบาลกระบี่ที่อำเภอเมืองค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ต้องให้นักเรียนซึ่งเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงกว่าหกสิบคนไปตรวจหาเชื้อเนื่องจากไปเจอว่าครูสอนภาษาเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีสัญชาติบราซิลสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะติดเชื้อเป็นรายที่ห้าของจังหวัดแล้วถ้าไปไล่ดูไทม์ไลน์ของครูสอนภาษาคนนี้ค่ะเชื่อมโยงไปกับสถานบันเทิงที่สุขุมวิทสิบเอ็ดก็คือที่ซูก้าคลับ ถ้าไปดูเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสี่มีนาคมไล่ไทม์ไลน์มาจนถึงสิบสองเมษายนก็จะอยู่หลายที่โดยเฉพาะปฏิบัติงานที่โรงเรียนหลังจากนั้นก็บินมากรุงเทพแล้วก็ไปสถานบันเทิงบินกลับแล้วก็บินต่อไปที่จังหวัดภูเก็ตด้วยหลังจากนั้นก็มาทำงานที่โรงเรียนร่วมกิจกรรมกับนักเรียนไปทำงานที่โรงเรียนแทบจะทุกวันนะคะแล้วก็มาพบว่าติดเชื้อค่ะ
ค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าก็ต้องขอบคุณนะคะข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้นะคะแล้วก็ทุกครั้งที่แตมเอาเล่าเอาข่าวมาเล่าต่อนะจะวางลิงก์ จะวางลิงก์เอ่อเอ่อคลิปแบบเต็มๆเอาไว้ที่ใต้ใต้โพสต์ใต้คลิปของไอแตมทุกอันนะทุกคนก็ฟังของไอแตมแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ครอบคลุมก็ลิงก์เข้าไปนะดูเพิ่มเติมได้เลยเพราะไอแตมจะเอาหัวหัวเกินๆมาเพื่อให้ทุกคนเอ่อเขาเรียกว่ารับรู้ข้อมูลนะให้ทันท่วงทีแต่ไม่ให้ทุกคนตื่นตระหนกนะคะ ตอนนี้แนะนำเลยว่าอะไรนะที่ว่าเป็นเรื่องราวที่คนเยอะๆนะให้ทุกคนหลีกเลี่ยง เราก็จะไม่ ไม่มีโอกาสที่จะไปติดเชื้ออย่างแน่นอนนะคะเอ่อแล้วก็ตุนกักตุนอาหารหมายความว่าเราออกไปซื้ออาหารมาบ้านแล้วเนี่ยนะก็ซื้อนะสองวันสามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันเอาไว้เลยแล้วก็เอ่ออย่าเขาเรียกว่ากินอะไรที่มันง่ายๆก่อนตอนนี้นะกินไข่เจียวกินอะไรให้มันง่ายๆก่อนอย่าแบบ เอ่อถ้าเราเอาแบบว่าถ้าเรายังใช้ชีวิตปกติอะเราจะมีโอกาสเสี่ยงมากคือถ้าเกิดเรา อยากจะกินอะไรเหมือนปกติที่ทุกคนจะต้องกินจะต้องไปตามร้านอาหารอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราจะเสี่ยงโควิดมากๆเพราะงั้นแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการกินเนาะการใช้ชีวิตนะหรือว่า work from home หลังจากเอ่อเมษาหลังจากเนี่ยสงกรานต์เนี่ยสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเมษาเนี่ย นะหลายๆคนที่มา จากกรุงเทพก็ต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทางการก็แนะนำว่าให้ work from home นะถ้าเป็นไปได้ในบางอาชีพนะ แล้วก็ในส่วนของลูกคือแตมเนี่ยก็ต้องเรียนซัมเมอร์ด้วยนะที่แตมก็ ปรารถนาเหลือเกินว่าโรงเรียนจะต้องประกาศว่าให้เด็กนะหยุดซัมเมอร์ก่อนนะหรือไม่ก็เรียนออนไลน์เอาเนาะอะไรประมาณนี้ทุกคนฟังข่าวนะแล้วก็ตั้งสติแล้วก็เพื่อให้เราเกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ลดละการบูลลี่กัน ลดละการบูลลี่หมายความว่าลดละการเม้นในเชิงลบ พูดอะไรในเชิงลบอ่าอย่างเช่นคลัสเตอร์ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่โคราชในร้านหมูย่างเกาหลีเนี่ย ทั้งเจ้าของร้านทั้งเด็กทั้งอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนที่ติดเชื้อเขาจะรู้เลยว่าเขาไม่มีใครอยากจะติดเชื้อเนาะเหมือนดาราที่เขาออกมาพูดน่ะตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้อยากอยากจะติดเชื้อเขาก็ทำมาหากิน นะเพราะฉะนั้นแล้ว ในทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะอย่าไปโทษกันอย่าไปว่าร้ายให้กันนะคะฟังข้อมูลฟังข่าวแล้วก็ฟังข่าวจากทางการนะจากกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคแล้วต่างๆเหล่านี้เราต้องช่วยกันรักสมัครสมานสามัคคีแล้วร่วมกันแก้ไขปัญหาดูแลตนเองดูแลครอบครัวตัวเองนะคะอย่าไปอยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยงที่ติดโควิดนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะกอดทิพย์ตอนนี้ต้องกอดทิพย์คือกอดนะใช้ ใช้อ้อมกอดทิพย์นะกอดกันนะในประเทศไทยเราทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่รักสมัครสมานสามัคคีกันแล้วก็ส่งพลังเชื่อมไปนะทั่วไทยทั่วโลกนะขอทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยติดแล้วนะเดี๋ยวก็หายได้นะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันส่วนใครที่ยังไม่ติดนะก็เจริญสติเอาไว้มากๆลดละเลิกในสถานที่ที่เราไม่ควรจะไปนะกักตัวกันเองตั้งแต่ ที่เรายังไม่ติดเลยนะอยู่ที่บ้านของเรานะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานบางสิ่งบางอย่างตัวแตมเองก็อยู่ในสวน บางทีก็อยากจะไปซื้อไอ้นู่นไอ้นี่นะบางครั้งเราก็ต้องอดทนนะอดทนก็คือว่ายังไม่อยากจะออกไปไหนที่มันเกินกว่าพื้นที่นะเพราะว่าพื้นที่ของที่แตมอยู่เนี่ยยังปลอดโควิดอยู่ยังไม่มีโควิดเพราะงั้นออกไปนอกพื้นที่มันเสี่ยงมากๆก็ต้องเนี่ยกักตัวไม่ติดก็ต้องกักตัวติดก็ต้องกักตัวนะคะจะได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะถ้าหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ